อันนี้ฮือฮาเป็นไวรัลในโซเชียล ก็คือคุณใบเฟิร์นอัญชสานะฮะซึ่งก็เป็นนักแสดงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ แล้วก็ได้โพสต์คลิปนะฮะ เพราะเธอเนี่ยได้ นั่ง First Class ไปฮ่องกง นะครับแล้วก็ตีตั๋วเองออกค่าใช้จ่ายเองหมดนะครับเธอลงคลิปรีวิวการนั่งเครื่องบินชั้น First Class ของสายการบินของแขกฮะไปฮ่องกงนะครับเฟิร์นลงคลิปรีวิวนั่ง First Class สายการบิน ซึ่งเฟิร์นจ่ายเงินเองทุกบาททุกสตางค์เพราะอยากจะลองรับประสบการณ์ว่าการนั่ง First Class รู้สึกยังไงซึ่งถ้านั่งไปไกลอาจจะแพงเฟิร์นจ่ายไหวประมาณเนี้ยก็เลยลองดูนั่ง First Class ไปฮ่องกงไม่เกิน2ชั่วโมงนะฮะซึ่งใน First Class ก็มีสิทธิ์ นอนอาบน้ำดื่มไวน์ดื่มอะไรเนี่ยนะฮะเต็มที่ แล้วปรากฏว่านะครับ คุณใบเฟิร์นก็มีคลิปเดี๋ยวจะให้ดูนะ ก็บอกว่าสาเหตุที่ทำให้เธอมาโพสต์คลิปเพราะมีคนคอมเมนต์ ว่าไปแค่ฮ่องกง2ชั่วโมงกว่าทำไมต้องนอนด้วยทำไมต้องอาบน้ำนะเธอไม่ได้รู้สึกโกรธอะไรเพราะคนคงจะไม่เข้าใจแต่ที่เธอรู้สึกไม่พอใจเพราะว่ามีแอร์โฮสเตสนะ ก็คือมีลูกเรือสายการบินที่เธอนั่งนี่แหละ มาแชร์โพสต์แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างสนุกสนานในลักษณะแซะเธอ นะเดี๋ยวดูคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะ
ดูแล้วคิดอยู่คืออะไรอาบน้ำเข้านอนเพลียเพิ่งโดนแอร์สายการบินดึงแซะเพราะว่านั่ง First Class ไปฮ่องกงก่อนหน้านี้เฟิร์นลงรีวิวว่าเฟิร์นนั่ง First Class ไปฮ่องกงโดยสายการบินหนึ่งใช่ปะซึ่งอันนั้นคือเฟิร์นจ่ายเงินเองทุกบาททุกสตางค์นะคะเพราะว่าอยากจะลองรับประสบการณ์ว่าแบบนั่ง First Class มันเป็นยังไงแล้วก็ถ้านั่งไกลอ่ะมันก็แพงไงแล้วเราก็จ่ายไหวประมาณนี้เราก็เลยโอเคงั้นก็ลองจ่ายดูจริงๆคลิปนั้นมันมีคนเม้นแซะเยอะมากๆนะคะว่าแบบทำไมนั่งไปแค่ฮ่องกง2ชั่วโมงกว่าจะต้องนอนด้วยทำไมจะต้องอาบน้ำด้วยอาบน้ำแค่5นาทีจะอาบทำไมจะอาบทันได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งคนอื่นเม้นอะเฟิร์นไม่โกรธอะไรเลยเพราะว่าเฟิร์นก็เข้าใจว่าคนที่ไม่เข้าใจก็คงมีแล้วเฟิร์นก็ว่าเฟิร์นไม่ได้ทำผิดอะไรเพราะว่าเราก็จ่ายเงินเนาะเราก็รู้สึกว่าอยากได้รับประสบการณ์แบบที่เราจ่ายไปเพื่อสิ่งนี้นึกออกปะสิ่งที่ทำให้เฟิร์นโกรธก็คือวันนี้มีคนส่งมาให้ดูนะคะว่ามีลูกเรือสายการบินนั้นๆแชร์โพสต์เฟิร์นแล้วก็คอมเมนต์กันอย่างสนุกสนานเลยทั้งหมดนี้2ชั่วโมง14ผู้โดยสารค่ะ #ประสบการณ์ชีวิตแล้วก็อีโมจิวิ่ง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  คนคอมเมนต์นะคะมีคนบอกว่าค่ะจุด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 น้องเขาทำคลิปเก่งเนอะดูเหมือน flight DXB SFO 15 ชั่วโมงเลย2ชั่วโมงอาบน้ำทานข้าวปูเตียงนอนหลับตอนไหนไม่ทราบม้วนผมด้วย ดูแล้วคิดอยู่คืออะไรอาบน้ำเข้านอนเพลีย 16 มีนาสวมถุงมือขาวเสิร์ฟคาเวียร์ให้มันลื่นตายใน cabin กันด้วย รู้สึกว่าเฟิร์นไม่โอเคตอนนี้เพราะว่าคนที่เมนทั้งหมดนะคะ เป็นลูกเรือของสายการบินนั้นๆ เฟิร์นไม่เคยคิดนะว่าการทำงานบริการจะต้อง take ลูกค้าคือพระเจ้า เฟิร์นคิดว่าจริง ๆ คนเราเท่ากัน แต่เพียงแต่ว่าจริงๆเราไม่ว่าเราทำงานไหนอะค่ะ เราก็ควรจะเป็นมืออาชีพแล้วก็ให้เกียรติกัน คือการที่คุณแชร์โพสต์ของลูกค้าแล้วคอมเมนต์กันแบบนั้นนะมันไม่เป็นมืออาชีพ มันดูไม่ professional มากๆ แล้วมันก็ทำให้ภาพลักษณ์ของสายการบินที่คุณทำงานอยู่อะมันเสียหาย จริงๆเฟิร์นมีเพื่อนเป็นลูกเรือเยอะมากนะคะ หลายสายการบินเลย แล้วเฟิร์นก็รู้ว่าการทำงานมันเหนื่อยแค่ไหน การเจอผู้โดยสารที่ น่าปวดหัวเนี่ยมันประมาณไหนเคสเป็นยังไง ถ้าสมมุติสิ่งที่เฟิร์นทำมันทำให้ลูกเรือเหนื่อย คุณอาจจะต้องแจ้งกลับไปที่ที่ทำงานของคุณ หรือว่าสายการบินว่าจริงๆแล้ว flight สั้นมันไม่ควรจะต้องมีการปูที่นอน ซึ่งขอ FYI ไว้ว่าเฟิร์นไม่ได้ใช้บริการปูที่นอนนะคะ เฟิร์นใช้แค่ผ้าห่มแล้วก็ห่มเอง หรือ flight สั้นไม่ควรมีการใช้บริการอาบน้ำเพื่อที่จะให้ลูกเรือไม่เหนื่อยไหมหรือยังไง หรือถ้าสมมติว่าคุณ
นี่ท่านผู้ชมฮะ คุณเฟิร์นทำคลิปนี้ดีมากนะ
อืม
แล้วความจริงคุณใบเฟิร์นเนี่ยทำคลิปตอนแรกเนี่ยที่บินไปฮ่องกง First Class ก็ดีฮะคลิปนี้ดีมากนะ คือคลิปนี้เนี่ย
มันไกลตัวไปหน่อย
เอมิเรตบวกด้วย
พอใจเรา แต่ทริปนี้เฟิร์นบินไปฮ่องกงค่ะ
อื ม
คือเหมือนกับเธอโฆษณาให้อะ
เฮ้ย first class ไปฮ่องกง
อืม
เธอทำคลิปดีมากนะ
เรา
อืม
จ่าย
ปรากฏว่าลูกเรือสายการบินนี้
มัน ชีวิต ลองดู และนี่คือการ first class ของเฟิร์นในวันนี้ค่ะ
มาโพสแซะเธอ นะมาโพสแซะเธอตามที่เธอได้พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยฮะโอ้ยน้องเขาทำคลิปเก่งเนอะดูเหมือน
มีที่เก็บ ยก ในนี้
flight 15 ชั่วโมงเลย 2 ชั่วโมงอาบน้ำทานข้าวปูเตียงนอนหลับตอนไหนไม่ทราบ
ว่าบาง คือเขาก็เสิร์ฟ
อ้าว
ไปแซะเขาทำไม
ร้อน
เออ
มันก็เป็นเรื่องของเขา
ให้ด้วย
ใช่เขาจ่ายเงินเอง
เขาจ่ายเงินเองเขาจ่ายเงินเองแล้วเขาก็บอกเลยว่าถ้าเกิดนั่ง
กับสลิป
flight ยาวเนี่ยเขาคงจะไม่ไหวเขาไหวแค่นี้
เออ
เขาอยากจะลองดูประสบการณ์ว่าการนั่ง
ได้
First Class เป็นยังไง
อ่า
ห้องสวย
เป็นสิทธิ์ของเธอ
Take off แล้ว
แล้ว
น้ำกัน
ลูกเรือแอร์โฮสเตสเนี่ยนะเป็นคนไทยด้วยนะ
มัน กว่าที่
โอ้
ท่านผู้ชมฮะ
แล้ว amenity
โห
เป็นคนไทยด้วยปรากฏว่าคลิปนี้ของคุณใบเฟิร์นได้รับความเห็นใจกันอย่างท่วมท้น
ส่วน ห้องอาบน้ำจะอยู่
อืม
นะ
ตรงนี้นะคะ
หลายคนเข้าไปคอมเมนต์ที่สุดแล้วก็คือ
คนละ
ทางสายการบินต้องออกมาชี้แจง
ฉะนั้น คะอาบเสร็จเปลี่ยนชุด
นะ และดำเนินการกับพนักงานที่มีพฤติกรรมแบบนี้ด้วย
นอนก็ นี่ค่ะเมนูแล้วเราก็จะเลือกได้นะกี่
นี่
แหม
อย่างก็ได้เลือก
จริงๆเขารีจ่ายเงินแล้วรีวิวให้นะ
รีวิวให้
ขอม้วนผมไว้หน่อยตื่นมา
นะฮะ โดยที่ไม่ได้จ้างอะไรเธอเลยนะ
เออ
จะหลับเลย
ไม่ได้จ้างอะไรเธอเลยนะ
ว่าอะไรที่เรา
แล้วไปแซะไปคอมเมนต์แบบ
ตัวมันไม่ได้
ไม่ดีอ่ะ
เราทำไม่ได้ มันแปลว่าเราอาจจะต้อง
นี่
คือมัน 2 ชั่วโมงเพราะว่าเขาไหวแค่นี้แล้วใน 2 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็อยากจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างไงว่ามันมีอะไรบ้างใน First Class
เห็นไหม ใช่ ถูกต้อง ถูก ต้อง เธอก็ทำเป็นแบบเพื่ออยู่ในรีวิวนี้แหละเธอก็ไม่ได้นอนหรอก
เออ ใช
นะฮะก็แกล้งห่มแกล้งทำอะไรให้มันครบไง
่ ใช่
เห็นไหม
โอ้โห เสียเลย
เสียเลย สายการบินต้องออกมาชี้แจงนะฮะ เราก็เห็นใจเธอนะ
ใช่
และสายการบินดังด้วยนะฮะโอ้โห
โอ้ ท่านผู้ชมฮะก็สรุปให้ฟังในคดีที่เกี่ยวข้องกับดาราที่ชื่อว่าดิวอริสรานะฮะ เพราะว่ามันน่าสนใจตรงที่เมื่อวานนั้นมีการ เปิดเผยออกมาว่าสร้อยที่เขาไปยืมมาจากคุณเมย์ ซึ่งเป็นสร้อยสีเขียวโลตัสอะไรเนี่ยนะแล้วก็ปลายทางไปอยู่ที่รัฐมนตรีพอพานคนหนึ่ง เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้กระทรวงเกรด A แล้วตอนหลังก็มีบางเพจออกมาบอกว่ารัฐมนตรีคนนี้เนี่ยเอาสร้อยเส้นนี้ไปให้เมียน้อยด้วยซ้ำไปเมียหลวงกำลังจะมาอาละวาดนี่สร้อยเส้นนี้เป็นของคุณเมย์ ก็คือของคนคนนี้ที่เป็นเจ้าของอยู่นะครับปรากฏว่าพอไปตรวจสอบรัฐมนตรีพอพานในรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีถึง5คน นะ ก็มีสองพิชัยนะฮะคุณพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคลังคุณพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์นะฮะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีแรงงาน พลเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็มีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีกระทรวงพลังงานโอ้โห5คนแต่อาจจะตัดออกได้บางคนถ้าหากว่าเราติดตามข่าวเพราะเขาบอกว่าเป็นกระทรวงเกรด A แต่วันนี้ทุกคนเนี่ย นะฮะ สื่อได้สัมภาษณ์แทบจะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคุณพิพัฒน์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพิชัยนริพพันธ์คุณพิชัยชุนหวชิระแม้กระทั่งคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคทุกคนก็ออกมาปฏิเสธหมดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องนี้
นี่ก็ความจริงกระทรวงแรงงานกับกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยตัดไปได้เลยเพราะไม่ใช่กระทรวงเกรด A
ไม่ใช่กระทรวงเกรด A นี่นะตัดไปได้เลย คุณพิชัยนริพพันธ์วันนี้ก็ ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่ใช่ผมแน่ไม่เกี่ยวกับผมไม่รู้เรื่องเลยไม่เคยรู้จักคนที่มีชื่ออยู่ในข่าวมา